จับโจรสี่ขาแอบขโมยตุ๊กตาน้องสุนัขตัวอื่น เป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าน่ารักเช่นกัน สำหรับแฟรงค์สุนัขพันธุ์ชิวาว่าวัยสามขวบ ที่เจ้าของนั้นออกมาเปิดเผยว่า ค้นพบว่าสวนหลังบ้านของเธอนั้น กลายเป็นที่เก็บสมบัติของเจ้าหัวขโมยตัวจิ๋ว ที่มักจะขโมยของเล่นจากคนอื่นมาซ่อนไว้มุมต่างๆ ซึ่งตุ๊กตาที่แฟรงค์ได้นำมาซ่อนนั้น ก็ไม่ใช่ของตัวไหนที่ไหนเลย เป็นเหล่าเพื่อนที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับเขานั่นเอง ที่มีชื่อว่าจอร์จ สุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ด และแกรี่ สุนัขพันธุ์ผสมลาบราดอร์ แม้ว่าความจริงแล้วพวกมันจะมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นอนเล่นด้วยกัน แต่นั่นก็ยังคงไม่พอที่จะห้ามไม่ให้แฟรงค์แอบขโมยของเล่นจากสองตัวนั้น มาแอบซ่อนไว้ตามมุมสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในพุ่มไม้ ฝังในดิน บนกิ่งไม้ สวนหลังบ้าน เรียกได้ว่าซ่อนทุกที่ที่คิดว่าซ่อนได้ หลังจากที่เธอได้นำเรื่องราวนี้ไปเผยแพร่บนโลกออนไลน์แล้วนั้น ผู้คนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น เอ็นดูกับเจ้าแฟรงค์กันมากมาย และได้ตั้งฉายาเอาไว้ว่า หัวขโมยสี่ขานั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com